สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายๆเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สาวอิสานสิพาไปเก็บบักนาว แล้วก็สิพาไปเบิ่งวิธีถนอมอาหาร ถนอมบักนาวเอาไว้ถ้ากินโดนโดนเนาะค่ะเนาะ สิมีกรรมวิธีในสูตรของสาวอิสานว่าสิเฮ็ดไว้แบบใดเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวอิสานสิพามาลงสวนเด้อค่ะ สวนครัวสาวอิสาน เสียหญ้าแล้วแล้วค่ะ อันนี้คือเตรียมอุปกรณ์กรรไกรตะกร้าค่ะ สิพามาเก็บบักนาวเนาะค่ะเนาะ บักนาวมันแก่แล้ว มันแก่เต็มที่แล้ว มื้อนี้สิมาเก็บบักนาว ปาไปเก็บบักนาวกันค่ะ
เนี่ย เออ ประมาณนี้
เบิ่งหน่วยบักนาวเด้อค่ะ เห็นหน่วยบักนาวบ่ มื้อนี้สิตัดบักนาวเด้อค่ะ ก็สิเอามือตัด ตะกร้าก็สิ ขออนุญาตวางตะกร้าก่อนเด้อค่ะเด้อ ก็สิเลือกก่อนค่ะว่าหน่วยใดมันแก่เนาะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันแก่หมดทุกหน่วยแล้วเด้ค่ะ เนาะ มันเริ่มร่วงแล้วแหม มันเริ่มร่วงแล้วค่ะ สาวอิสานก็สิเก็บ วิธีเก็บมะนาวเขาบอกว่าเขาต้องตัดจั่งซี้บ่ค่ะ นี่แหม เด้อ นี่ ได้แล้วหนึ่งลูก เนี่ยค่ะ สาวอิสานสิเก็บให้ดูเด้อ นี่ค่ะ หน่วยใหญ่ๆ บักนาวไหมค่ะ หน่วยใหญ่ค่ะ เดี๋ยววางก่อน โอ้ย ถังทอง ถังทองมาทางนี้ นี่หน่วยใหญ่ค่ะ บักนาวเลย ว่าเป็นหน่วยส้มค่ะ หน่วยบักนาวว่าเป็นหน่วยส้ม เนี่ยค่ะ ได้ละสองหน่วยใหญ่ๆ เป่งๆเลย
นี่ๆๆ มาเอาทางนี้
นี่ ทางโคนนี่ก็มีด้วยค่ะนี่ โอ้ย เบิ่งแน่ โฟกัสไปที่มะนาวเลยค่ะ นี่ค่ะ เหลืองแล้ว มะนาวเหลืองแล้ว เหลืองคักแล้ว สุดยอด สุดยอด บักนาว
นู่นน่ะ เขียนข้างหน้า
โอ้ นี่ นี่
เดี๋ยว เดี๋ยว อ่ะ
เบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งหน่วยบักนาวดูนี่ โอ้โห
ไหน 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 เดี๋ยว
อ่ะ นี่ไหมค่ะ ตัดแล้วเด้ ตัดแล้ว ตัดแล้ว โอ้ เนี่ย หน่วยบักนาว
ไหน อ่ะ ตัดเลยค่ะ
เนี่ย ฟึบ
ตัดเลยค่ะ
ค่ะ
ซูมมาที่พี่ พอละ
โอเค นี่ มะนาว ลูกมาซอยเก็บบักนาว <laughs> ลูกมาซอยเก็บบักนาวเนี่ยค่ะ ได้แล้วบักนาว เนี่ยค่ะบักนาว เนาะถังทอง ถังทองมาช่วยแม่เก็บมะนาวเหรอลูก นี่ค่ะ ลูกชาย ลูกชายมาช่วยเก็บมะนาว นี่ มาเที่ยว ชอบมาเที่ยวสวนผัก เนาะ นี่ ชอบมาเที่ยวสวนผักไปไหนก็ไปด้วย ตัวพิทักษ์ อะไรงู
ไหนได้เยอะไหมคะ
เนี่ยค่ะ ได้แล้ว เนี่ยมันเหลืองแล้วไหมคะ บักนาว เฮาบ่รอให้มันเหี่ยว ให้มันร่วง นี่ค่ะ โอ้ย บักนาว ลูกพอๆ กับส้มเขียวหวานค่ะ เบิ่งแหน่ เนาะ พอๆ กับส้มเขียวหวานเลยอะ
ตัวเนี่ย
ได้แล้วค่ะ บักนาว มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เนี่ยค่ะ เพราะว่ามันเริ่มแก่แล้วไหมคะ เริ่มแก่เต็มที่แล้วเนาะ เนาะ เนี่ยค่ะ มะนาว ต้องตัดแบบนี้พะนะค่ะ มันสิได้แตกพะนะ มีคนบอกมา สาวอีสานก็บ่ฮู้คือกัน เดี๋ยวเด้อค่ะ คลิปนี้ตัดมะนาวเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปสาวอีสานสิพาไปเก็บส้มเด้อค่ะ เก็บส้มเขียวหวานแหมค่ะเนาะ
เนี่ยค่ะ เก็บบักนาวมาแล้ว เราก็จะเอาไปทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอามาเฉือนเป็นแว่นๆ เพื่อที่เราจะบีบหรือว่าคั้นเอาน้ำมะนาว เก็บไว้ในตู้เย็นเนาะค่ะเนาะ เก็บไว้ในช่องฟรีซ เอาไว้ถ้ากินโดนๆ เนาะค่ะเนาะ
นี่นะคะ เลือก ที่เหลือก็เอาขว้าง อันนี้ก็ใส่ซีก คว่ำ อันนี้สิน้อยแหน่จักหน่อย บีบลงไป ปื๊ด
เอียง
เอียง
มันจะเยอะนะ
เนี่ย ฟืบขึ้น ขว้าง
โอ้เดี๋ยวซีดเกียนแล้วกัน โอเค
ตีใส่ตาให้เนาะ นี่
โอเค
แล้วเราก็สิ เดี๋ยว เราก็สิได้ ใส่ถุงไว้จั่งซี้ มันก็สิออกมาแข็งๆจั่งซี้ นี่ เห็นบ่
อันนี้วิธีถนอม
เออ
เก็บมะนาว
นี่วิธีใส่ถุงกันเนี่ยค่ะ ถุง หนังวอง เราก็สิเท
ไม่เคยกินแล้วกัน
เทเลยค่ะ เท ปึ๊บ เฮ็ดคือหวานเย็นนะคะ เฮ็ดคือหวานเย็น เราก็สิไปใส่ ช่องฟรีซไว้ ถนอมอาหารกินได้เป็นเดือนๆค่ะ หน้าใดที่มันนั่น บักนาวบ่มี ถ้ามะนาวไม่มีนะคะ เนี่ย มันก็จะแข็งๆเนี่ย แล้วก็มาละลายน้ำแข็ง แล้วก็ใส่ยำได้เลย ใส่ยำ เนี่ยค่ะ เราก็สิได้เป็นถุง ถุงบักนาวเนาะค่ะเนาะ ลูกละยำ เนี่ยค่ะ เวลาเราสิเอามาใส่ยำไหมค่ะ อันนี้แข็งแล้วเด้อค่ะ นี่แข็งแล้ว แช่ไว้แต่มื้อวานแล้วค่ะ อันนี้แข็ง เราก็สิมา ตั้งในน้ำธรรมดาเนาะค่ะ ให้มันละลายเวลาเราสิใส่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็เราก็ไปใส่ได้เลย มะนาวค่ะนี่ เนาะ เป็นการถนอมอาหาร ถนอมมะนาวเอาไว้กิน ยามมันมีหลายไหมค่ะ เวลามันมีเยอะเราก็ต้องทำอย่างนี้ไว้เนาะ ใส่ช่องฟรีซไว้เลยค่ะ ปิดฝาเนาะค่ะ กล่องไอติม ก็สิคือไอติมเนี่ยค่ะ เราสามารถเอามากินได้เนาะ เนี่ยค่ะ ก็สิไปใส่ในช่องฟรีซไว้เนาะค่ะ คลิปนี้ตัดมะนาวเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว คลิปต่อไปสาวอิสานสิพาไปเก็บส้มเด้อค่ะ เก็บส้มเขียวหวานแหมค่ะเนาะ สิคือกับเก็บบักนาวบ่ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้สาวอิสานก็สิขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้านี่สาวอิสานก็คือสิพาไปเก็บส้มเขียวหวานเนาะค่ะเนาะ ไปกันเลยค่ะ โชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย